สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบเช่นเคยสำหรับการตรวจสอบเงินประกันรายได้เกษตรกร จ่ายส่วนต่างประกันราคายางพารางวดที่สาม ซึ่งก็เป็นงวดที่ล่าสุด ก็คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับการเคาะส่วนต่างประกันราคายางพารางวดที่สาม นายณกรนะคะ ก็ได้แจ้งข่าวดี ปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ คาดว่าธกส.จะโอนเงินเข้าบัญชีวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเงินประกันรายได้ค่ะ สำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารา ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและก็บัตรสีชมพู ซึ่งแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบแปด ล้านกว่ารายนะคะ พื้นที่สวนยางพาราที่กรีดได้ประมาณ สิบแปด ล้านไร่ค่ะ ซึ่งกำหนดระยะเวลาการประกันรายได้นะคะ ก็คือ หก เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม ถึงเดือนมีนาคม หกสี่ รอบแรกนะคะ ได้มีการเข้าจ่ายส่วนต่างประกันราคายาง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีความคืบหน้าตามลำดับค่ะ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ก็สามารถเช็คสิทธิ์นะคะ ผ่านลิงก์ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เช็คว่าเราได้เข้าร่วมโครงการหรือไม่นะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะมีลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะคะ ทั้งลิงก์เช็คเงิน แล้วก็เช็คว่าตัวเองนั้นได้เข้าร่วมโครงการหรือไม่ค่ะ นายณกรนะคะ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย กรรมการและก็เลขานุการ กรรมการการบริหารโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สอง ก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารางวดที่หนึ่งและก็งวดที่สอง ประจำเดือนตุลาคมและก็เดือนพฤศจิกายน หกสาม ไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งทั้งสองงวดนั้นนะคะ ยางแผ่นดิบไม่ต้องจ่ายชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ จะเหลือแค่น้ำยางสดและก็ยางก้อนถ้วยค่ะที่ได้จ่าย คือในรอบงวดที่หนึ่ง ได้จ่ายไปทั้งสิ้นประมาณ สองพัน ล้านกว่าบาทนะคะ ส่วนงวดที่สองจ่ายไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพัน ล้านกว่าบาทค่ะ รวมเป็น สามพันสี่ร้อย ล้านกว่าบาทนะคะ วงเงินรวมก็คือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ เป้าหมายชาวสวนยางและก็คนกรีดจำนวน หนึ่งจุดแปด ล้านคนค่ะ สำหรับงวดที่สามที่จะตามมานี้นะคะ คาดว่าจะเคาะประกันรายได้ หรือว่าราคายางพาราส่วนต่างทั้งสามชนิด ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะคะ และคาดว่าธกส.จะโอนเงินงวดที่สามให้ประมาณช่วงเดือน มกราคมก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตามแผนเหมือนเช่นที่จ่ายเดือนที่แล้วนะคะ อย่างไรก็ดีเกษตรกรที่ผ่านมาได้เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ระยะที่หนึ่ง และมีคุณสมบัติครบถ้วน ขึ้นทะเบียนก่อนวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ธกส.มีการจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม หกสาม นะคะ จนถึงปัจจุบันส่วนบัตรสีชมพูที่ผ่านมานะคะ ประชาคมแล้วจะมีการรับรองสิทธิ์เข้าร่วมโครงการประกันรายได้ ซึ่งก็ได้รับทราบว่าได้รับเงินกันแล้วนะคะ บางส่วนค่ะ และนี่ก็คือความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สองนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีการจ่ายเงินในงวดที่สามนะคะ แต่ยังไงนั้นก็ต้องรอประกาศราคากลางอ้างอิงออกมาก่อนนะคะ สำหรับงวดที่สาม งวดของเดือนธันวาคม หกสาม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ